สวัสดีครับเนี่ยรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นเกมในคืนวันอาทิตย์เตะเวลา 3 ทุ่ม เชลซีวันนี้เปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ไปด้วยสกอร์1-0นะครับจากประตูของมาร์คคูคูเรย่านะครับประตูชัยในช่วงครึ่งเวลาหลังประตูเดียวในเกมวันนี้นะครับทำให้ทางเชลซีนะครับถือว่าเรียกโมเมนตัมกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับชนะ2เกมติดในลีก หลังจากที่ค่อนข้างรุ่มรวนดอนมานานในช่วงหลังนะครับก็ทำให้เกม week นี้แซงขึ้นไปเป็นที่4เรียบร้อยแล้วนะครับ ในรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มที่11ตัวจริงกันก่อนฝั่งเชลซีวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสหลัง4คนลีวายโควิลจับคู่โทซินอาดาราวิโยโยแบ็กซ้ายมาคูคูเรย่าแบ็กขวาเวสลีย์โฟฟาน่ากองกลาง3คนมีเอนโซเฟอร์นันเดสจับคู่มอยเซสไคเซโดอองตลุกโคพาวเมอร์ปีกซ้ายคริสโตเฟอร์เอ็นกนคูปีกขวาเจดอนซานโชส่วนศูนย์หน้าต่อเป้าเป็นเปโดรเนโตนะครับทางมาเรสกาวันนี้ก็มีปัญหาในการจัดทัพค่อนข้างที่จะหลายตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ กองหน้าแจ็คสันหายยาวต่อเนื่องนะครับแบ็คขวาในวันนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่ามาโลกุสโต้เนี่ยที่ปกติจะเป็นตัวจริงมาตลอดในช่วงหลังๆเนี่ยหายไปไหนไม่รู้วันนี้นะครับก็คิดว่าคงจะมีอาการบาดเจ็บหรืออะไรสักอย่างนะครับก็หายไปวันนี้คนที่ลงแทนเนี่ยเป็นเวสลีย์โฟฟาน่านะครับเซนเตอร์ทางออกไปยืนเป็นแบ็คขวาชั่วคราวนะครับเนื่องจากว่าดิสเจวันนี้เนี่ยก็ไม่มีชื่ออีกแล้วนะครับก็ถือว่าไม่ผิดคาดเท่าไหร่สำหรับดิสเจมนะครับเล่นนัดหายนัดอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเลยเนี่ยกองหลังออกมาทรงนี้ ส่วนแจ็คสันไม่มี ก็ยึดโครงเป็นเหมือนกับเกมเซาท์แฮมป์ตันอย่างต่อเนื่องก็คือเปโดเนโตหน้าเป้านะครับเอ็นคุณคูไปเล่นทางซ้ายซานโชทางขวาแล้วก็พาวเมอร์เป็นหน้าต่ำหรือกลางรุกนะครับภาพรวมเชลซีเป็นประมาณนี้ส่วนเลสเตอร์กันบ้างนะครับมาในระบบ 3-4-2-1 หรือจะมองเป็น 3-4-3 ก็ได้นะครับผู้รักษาประตูมัดเฮอร์มันเซนคนหลัง3คนคอร์เนอร์โคดี้ยืนตรงกลางนะครับขนาบข้างด้วยลุคโทมัสและเวลฟาสวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิกเตอร์คริสเตนเซนวิงแบ็กฝั่งขวาเจมส์จัสตินกองกลาง2คนเป็นบูกามารีซูมาเร่จับคู่เวลเฟรดเอนนิดี้ส่วน3ประสานเกมรุกนะครับมีไบเลาเอลคานูสยืนทางซ้ายฮัสซันดาก้าเป็นตัวทางขวาแล้วก็เจมี่วาร์ดี้เป็นส่วนหน้าตัวเป้านะครับสำหรับรูทฟานิสเตลรอยนะครับก็จะบอกว่าสถานการณ์ในช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะโคม่าต่อเนื่องเลยในลีกนะครับคือนอกจากจะแพ้มารัวๆประมาณ 7-8 เกมหลังๆมาแล้วเนี่ย ในเกมรายละเอียดเกมที่แพ้เนี่ยก็คือจะยิงไม่ได้ด้วยนะครับแต่เป็นช่วงที่โคม่าสุดๆเลยสำหรับทางเลสเตอร์ของรุทนะครับ แล้วก็เกมที่ชนะมาเนี่ยก็จะมีเกมเดียวคือ ชนะเลสเตอร์มาได้นะครับถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเลยนะครับเป็นเพียงเกมเดียวที่ดูจะมีแสงสว่างปลายอุโมงค์นะครับแต่นอกนั้นถือว่าค่อนข้างที่จะอาการหนักเลยนะครับกับการที่สุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นตอนนี้นะครับในแง่11ตัวจริงเนี่ยวันนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีพลิกโผมาในแง่ของแผนการเล่นนะครับปกติเนี่ยทางเลสเตอร์จะเล่นเป็นระบบ 4-2-3-1 4-3-3 อะไรประมาณนี้นะครับโดยเบื้องต้นแท็กติกเนี่ยเป็นหลัง4แต่วันนี้มาเยือนเชลซีพวกเขากลับเลือกมาเป็นหลัง3เพื่อเน้นความรัดกุมในเกมรับไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ วางตัวสวนกลับเนี่ยใช้พัสซันดาก้าตัวเร็วแล้วก็ไบลาออคานูสกลางรุกเนี่ยเป็นเชิงเทคนิคนะครับไปช่วยเชื่อมแล้ววาร์ดี้วางเป็นตัวจบสกอร์แทนนะครับ ก็เนี่ยเลยมาโฉมประมาณนี้นะครับสำหรับทางเลสเตอร์ตัวเจ็บก็มี ที่เป็นตัวหลักก็เพียงอับดุลฟาตาวูนะครับที่ ACL ปิดเทอมยาวไปเรียบร้อยนะครับนอกนั้นก็ไม่ได้มีตัวหลักอะไรปิดเทอมนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าในกลุ่มกำลังที่จัดสลับไปมาอยู่เนี่ยก็ยังไม่เห็นรูปร่างรูปทรงเท่าไหร่ในเกมที่ผ่านๆมานะครับ11ตัวจริงภาพรวม2ทีมเป็นประมาณนี้ในวันนี้นะครับ เข้าสู่รูปเกมกันเลยดีกว่านะครับเริ่มที่ครึ่งเวลาแรกกันก่อนเปิดมาก็ถือว่าเป็นเกมที่ทางฝั่งเชลซีก็ผมมองว่าเข้าสู่เกมตัวเองได้ค่อนข้างดีนะครับเกมรุกเนี่ยก็ ค่อยๆขึงได้ทีละนิดทีละน้อยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเกมวันนี้เนี่ยในการขึงเชลซีเนี่ยตั้งแต่ต้นครึ่งแรกจนจบครึ่งแรกนะเป็นการขึงมาได้เรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบ โหมกระหน่ำให้เลสเตอร์เพลี่ยงพล้ำอาการหนักไปขนาดนั้นนะครับ ส่วน การโดนสวนกลับของเชลซีเนี่ยก็มาโดนเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่าการขาด ถ้าบอกว่าเชลซีเนี่ยถ้าเป็นคู่เอนโซไคเซโดเนี่ยการตัดเกมสมดุลในแดนกลางเนี่ยจะไม่ค่อยดีอย่างที่เรารู้ๆกันมาในปีนี้นะครับว่าช่วงที่เชลซีติดลมบนเนี่ยคือช่วงที่ลาเวียเล่นกลางคู่กับเอนโซนะครับแล้วมีเอนโซแล้วขออภัยนะครับมีไคเซโดเป็นแบ็คขวา invert มาช่วยนะครับตอนนั้นเนี่ยคือมันจะมีลาเวียมาช่วยตัดทำให้สมดุลแดนกลางค่อนข้างดีนะครับแต่พอเป็นเกมของ2คนเนี้ยจะโดนสวนกลับก็ให้เห็นอยู่เรื่อยๆแบบนี้ตลอดนะครับซึ่งก็เป็นภาพที่เราเห็นมาเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ต้องบอกว่าเกมเลสเตอร์เนี่ยการสวนกลับพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับดูค่อนข้างสิ้นหวังเลยก็ว่าได้ถ้าเอาเป็นภาษาบ้านๆเลยนะครับคือขึ้นมาเนี่ย จะมีจังหวะของเอลคานูสนะครับก็ได้ยิงไกลนะครับไปทีหนึ่งโรเบิร์ตซานเชสก็เซฟสบายนะครับไม่ได้หนักอะไรกับอีกทีหนึ่งที่ขึ้นมาทางฝั่งขวานะครับเปิดเข้าในแล้วเชลซีไปมีโทซินไปโขกเกือบเข้าประตูตัวเองนะครับแล้วซานเชสออกมาเหวอด้วยนะครับเลยตรงเนี้ยเกือบไปนะครับแต่ดีที่โควิลเนี่ยประสกัดสุดท้ายออกไปได้นะครับทำให้การโดนสวนมา2ครั้งที่ดูอันตรายของเลสเตอร์เนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับสำหรับเชลซีก็รอดไปได้อยู่นะครับการกลับมาของซานเชสในเกมวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ยังดูไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้แบบเดิมเลยนะครับคือแบบโอ้โหพร้อมเสียวทุกดอกจริงๆสำหรับซานเชสนะครับคือตามสไตล์เลยก็ตอนนี้เชลซีประตูคนไหนก็รู้สึกไว้ใจไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นซานเชสหรือยอร์เกนเซ่นนะครับ ส่วน ในแง่เกมบุกเชลซีเนี่ยมาลงรายละเอียดพวกเขาเนี่ยความจริงเกมนะมันน่าจะอาจจะจบแบบสบายๆก็ได้วันนี้นะครับถ้าลูกในนาทีที่22เนี่ยที่โคพาลเมอร์มีโอกาสได้ยิงจุดโทษมันเข้าไปก่อนนะครับในจังหวะที่ได้จุดโทษเนี่ยก็มาในเวลาที่ค่อนข้างดีเลยนะครับในรายละเอียดก็คือ วิกเตอร์คริสเตนเซ่นเนี่ยไปสกัดเจดอนซันโชล่วงในกรอบเขตโทษนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเสียเหลี่ยมเลยในการที่เข้าบอลในจังหวะนี้นะครับ พาลเมอร์นะครับต้องบอกว่าวันนี้ ก่อนเกมเนี่ยสถิติการยิงจุดโทษของเขาเนี่ย ไม่เคยพลาดเลยในฟุตบอลลีกนะครับแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่า สถานการณ์อะไรต่างๆมันค่อนข้างที่จะมาถึงจุดนี้ได้นะครับทำให้พาวเมอร์พลาดจุดโทษเพราะว่าช่วงหลังในพาวเมอร์ไม่ยิงหรือจ่ายอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับมาค่อนข้างที่จะยาวนานและทั้งในลีกอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำให้วันนี้ ดูจากความมั่นใจเขาเนี่ยก็น่าจะส่งผลเหมือนกันนะครับยิงวันนี้ก็ไปทางขวามือของตัวเองนะครับซึ่งแมตต์เฮอร์มันเซ่นก็เซฟได้นะครับถามว่ายิงดีหรือไม่ลูกนี้ผมว่าก็ยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเข้ามุมก็เลยนะ เป็นเรื่องยิงไม่ดีด้วยนะครับเฮอร์มันเซ่นก็ถือว่าพุ่งถูกทางก็เลยเนี่ย พลาดโอกาสที่จะฉวยความได้เปรียบไปก่อนในเกมวันนี้นะครับเชลซีในช่วงต้นเกมแล้วก็ทำให้ ความมั่นใจพาวเมอร์เนี่ยเกมรุกอ่ะก็ดูตกลงไปด้วยนะครับส่วนผู้เล่นเกมรุกคนอื่นของเชลซีนะครับผมก็มองว่า มาได้แบบดูค่อนข้างสเปะสปะอยู่นะครับด้วยความที่มันไม่มีหน้าเป้าชัดเจนในเกมวันนี้นะครับคือจะสลับกันยืนไปมานะครับแบบเนโต้จากผังยืนเป็นหน้าจริงนะครับแต่ในเกมเนี่ยก็จะสลับมาเป็นตัวด้านข้างบ้างออกซ้ายออกขวานะครับบางทีก็ ซานโชขยับขึ้นมาเป็น false nine บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันจะหมุนกันได้หมดในตัวบนนะครับซึ่ง มันก็ทำให้ขาดประเภทแบบโป้งปิดบัญชีนะครับในแบบนี้ก็เลยเกมไม่มาสักทีในเกมรุกนะครับซึ่งเฮอร์มันเซ่นมีช็อตเซฟไหมก็มีนะครับนอกจากจุดโทษเนี่ยมีลูกยิงไคเซโดซัดไกลไปกับเอ็นคุนคูได้ยิงจากลูกเปิดของเนโต้ อีก2เซฟนะครับประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในครึ่งแรกโดยรวมก็เชลซีครองสถานการณ์ได้ดีโดนสวนอยู่เรื่อยๆเป็นบางช่วงแต่ว่าไม่ได้มีอาวุธอะไรที่น่ากลัวสำหรับเลสเตอร์นะครับเลยจบครึ่งแรกไป 0-0 อยู่นะครับ ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับ ก็ยังเป็นเกมที่เชลซียังคงลักษณะแบบเดิมนะครับแต่ต้องบอกว่าเกมสวนกลับในของเลสเตอร์ในช่วงครึ่งหลังในครึ่งแรกว่าหนักแล้วนะครับสวนไม่ค่อยขึ้นครึ่งหลังนี่ยิ่งอาการไปกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเพราะว่า ด้วยสภาพร่างกายนะครับกองหน้าของเลสเตอร์คือวาร์ดี้นะครับที่อายุอานามก็เกือบจะ40แล้วนะครับ แล้ว เอลคานูสเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่มีความเร็วอะไรเป็นเชิงเทคนิคนะครับเท่ากับว่าตัวเร็วจะเหลือแค่ดาก้าซึ่ง หวังพึ่งอะไรไม่ได้เลยในเกมวันนี้นะครับมันเลยกลายเป็นว่าเชลซีเนี่ยอยู่ที่ว่า เกมรุกพวกเขาจะมาหรือไม่แค่นั้นเองนะครับซึ่งในที่สุดพวกเขานะครับก็มาทำได้หลังจากผ่านไป1ชั่วโมงของเกมเศษๆนะครับนาทีที่61ความพยายามของพวกเขาเนี่ย หลังจากที่พยายามมาทุกทิศทุกทางนะครับปีกพยายามสลับตำแหน่งกันเข้านอกออกในอะไรต่างๆเนี่ยสุดท้ายก็มาได้จากลูกที่เป็นมิติยิงไกลนะครับที่มาทำให้เชลซีเนี่ยยิงได้ลูกนี้จากจังหวะที่เอนโซจ่ายบอลเข้าตรงกลางนะครับซึ่งเป็นมาร์คคูคูริยาที่เติมเข้ามาในเกมรุกพอดีทางฝั่งซ้ายนะครับก็หุบเข้าในมาตรงนี้ของคูคูริยานะครับเลยตัดสินใจยิงไกลเข้าไปเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวเลสเตอร์กองหลังนะตอนนั้นเนี่ยอยู่ห่างเลยนะครับก็ต้องบอกว่าพลาดเต็มๆที่ ให้ปล่อยคูคูริยาห่างขนาดนั้นนะครับโดยตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นวอลฟาสนะครับที่ต้องบอกว่าพลาดเลยนะครับที่ยืนห่างไปเลยเนี่ยคูคูริยายิงเข้ามุมฟึบเข้าไปด้วยความมุมของบอลแมตต์เฮอร์มันเซนก็ช่วยไม่ไหวนะครับหลังที่ครึ่งแรกก็ช่วยเซฟมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับลูกนี้ก็ ตุงตะข่ายจนได้นะครับเชลซีก็ออกนำในเกมวันนี้สำเร็จ1-0นะครับแล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยคือเชลซีก็พยายามจะหาลูก2นะครับแต่ก็ยังคงทำไม่ได้อยู่นะครับมีจังหวะที่เอนโซยิงเสาแรกกับ ได้ยิงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บยังไม่ผ่านมือเฮอร์มันเซนอีกทำให้ เกมเนี่ยมันก็ยังไม่ขาดสักทีหนึ่งนะครับ ส่วนทางฝั่งเลสเตอร์เนี่ยก็พยายามจะแก้เกมนะครับแต่ เขาจะบอกว่าไม่ได้มีความรู้สึกว่าพัฒนาขึ้นมาเลยในเกมพวกเขานะครับมีส่งสตีฟี่มาวีดิดี้ บ๊อบบี้ดิโคโดวารีดนะครับหรือว่าฟาคุนโดโมนาโนเต้ลงมาเนี่ยคือแบบแทบไม่ต่างกับเกมในช่วงที่ไม่ได้แก้อะไรมาเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเลสเตอร์ที่ยังคงโคม่าต่อเนื่องแล้วก็ไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยนะครับเป็นลักษณะเกมแบบนี้ rerun มาเรื่อยเลยจากเลสเตอร์วันนี้ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะครับ ส่วนเชลซีในช่วงท้ายๆเนี่ยก็จะส่งพวกดาวรุ่งลงมานะครับด้วย squad ที่เล็กในช่วงกลางฤดูหลังเป็นต้นมานะครับปล่อยฟิลิกอะไรออกไปเนี่ยตัวก็แทบไม่เหลือแล้วมูดิกโดนแบนอีกอย่างเงี้ย ก็มีส่งไทริกจอร์จลงมานะครับกับจอชอาเชมปงนะครับสองดาวรุ่งลงมาเพื่อเอาพละกำลังมาช่วยบิดบี้ไปนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วก็อาจจะเสียวหน่อยนะครับแต่เอาตัวรอดไปได้ในเกมวันนี้นะครับก็ปิดเกมไปได้ด้วยสกอร์1-0นะครับ ก็สรุปสิ่งที่เห็นในเกมวันนี้ถ้าเอามัดรวมเลยผมก็คิดว่าเป็นเกมที่เชลซีเนี่ยยังคงดูจะมึนๆอยู่นะครับฟอร์มก็ยังดูไม่น่าประทับใจเท่าไหร่แต่จุดที่สำคัญเลยก็คือ ความหลากหลายในเกมรุกเนี่ยมันยังพอมี option มาช่วยกันได้บ้างอยู่นะครับแบบวันนี้มีลูกยิงไกลคูคูริย่ามาช่วยไว้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ฟอร์มฮอตต่อเนื่องนะครับปีนี้นะก็ต้องบอกว่าผมดูเชลซีทีไรคูคูริย่ายิงตลอดเลยนะครับอย่างล่าสุดนะไม่ต้องไปไกลก็ได้ผมดูบอลเบรนท์ฟอร์ดนะครับอันนั้นยิงจริงแต่ล่าสุดเลยเนี่ยคือเซาท์แฮมป์ตันก็เพิ่งยิงมาวันนี้ยิงแล้วนะครับสำหรับคูคูริย่าถือว่าเป็นคนที่ผมถ้าว่ากันถึงคนที่ฟอร์มสม่ำเสมอเชลซีเนี่ยผมให้เขาเลยนะครับคูคูริย่าใน11ตัวเนี่ยผมว่า เป็นระดับต้นๆของทีมยุคนี้เลยนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าผมว่าค่อนข้างที่จะดีเลยสำหรับคูคูริย่าในวันนี้นะครับเติมเกมรุกค่อนข้างมันเลยนะครับถือว่าวันนี้เป็นอาวุธสำคัญเชลซีเลยถ้าให้ man of match ก็ต้องให้เขาด้วยนะครับเป็นประตูสำคัญในเกมวันนี้ สำหรับคูคูเรย่านะครับ ส่วนพูดถึงฟอร์มองค์รวมเชลซีถ้าความไม่น่าประทับใจแล้วเนี่ย ผมมองว่าแต่มันก็ยังมีข้อดีอื่นๆก็คือเป็นการเก็บเรียกความโมเมนตัมมาได้นะครับแล้วก็แซงขึ้นที่4ไปก่อนในวันนี้ที่สัปดาห์ซิตี้สะดุดเนี่ยอย่างน้อยพวกเขาก็เก็บในเกมที่ควรจะเก็บได้นะครับตรงนี้ก็สำคัญนะครับอย่างน้อยก็พอกลับมาเข้าสู่ร่องเข้ารอยมากขึ้นนะครับหลังที่หลุดไปยาวเลยในช่วงที่หลังที่ขึ้นที่2มาได้แล้วปัญหาอะไรต่างๆเข้ามานะครับก็ นั่นแหละผ่านมาถึงจุดนี้นะครับก็ โอเคเดี๋ยวก็มาค่อยว่ากันอีกทีนึงในโปรแกรมที่ยากอย่างนี้นะครับอย่างน้อยก็มีความมั่นใจในช่วงนี้ขึ้นมาหน่อยนึงและอาจจะไม่ได้สุดเท่ากับช่วงแรกๆที่แบบมันชนะรัวๆเลยในช่วงนั้นนะครับแต่หลังจากนี้เชลซีคือจะเข้าโปรแกรมยากเลยนะครับการที่ชนะช่วงนี้มาถือว่าสำคัญเพราะว่าเนี่ยถ้าผมตัดโปรแกรมคอนเฟอเรนซ์ออกไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวเกมหน้าในลีกจะเจอไปเยือนอาร์เซนอลเลยนะครับซึ่ง ต้องบอกว่ายากอยู่ แล้วหลังจากกลับเบรกทีมชาติมาจะไปเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับซึ่งตรงนี้ผมว่ามันจะเป็นโมเมนตัมเนี่ยที่ถ้าไม่สานต่อจากวันนี้มาเนี่ยมันจะไปถึงวันนั้นเนี่ยมันจะยากแล้วนะครับแต่พอเก็บวันนี้ได้เนี่ยมันยังไม่เหลือขอนะครับมันยังเหลือความหวังอยู่ในการที่แบบลุ้นไปบอลยุโรปนะครับอย่างน้อยเนี่ย top five เนี่ยผมว่าเชลซีเบียดได้ยาวๆนะครับกับการเก็บวันนี้มาได้เนี่ยเดี๋ยวไปดูกันต่อไปแต่ใน2เกมยากข้างหน้านะครับเจออาร์เซนอลสเปอร์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะพอเบาอยู่เจอเบรนท์ฟอร์ดอิปสวิชฟูลแลมเอเวอร์ตันเนี่ยจะพอมา เป็นช่วงเบาอีกช่วงนึงคิดว่าถ้าการเก็บวันนี้มาได้แล้วนะ น่าจะทำให้เบียดในช่วง top five เนี่ยได้ไปต่อยาวๆอยู่นะครับโดยทำไมต้องผมต้องบอกว่าถึง top five เพราะว่าปีนี้เนี่ย ลุ้นไปพื้นที่ฟุตบอลยุโรปของอังกฤษเนี่ย โอกาสไป5ทีมค่อนข้างสูงอยู่นะครับเพราะว่าค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยทิ้ง พวกลาลิก้ากันโชถ้าเต็มไม่ผิดเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับดังนั้น ติด top five ไว้ก่อนเนี่ยโอกาสไปแชมเปี้ยนลีกเนี่ยถือว่าสำคัญนะครับเชลซีตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในหนทางที่ดีนะครับสัปดาห์นี้นะถ้าพูดถึงผลที่เป็นใจสำหรับพวกเขาเนี่ยก็คือบอร์นมัธ สะดุด ในการไปเจอกับสเปอร์ด้วยนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลยังไม่เตะแต่พวกเขา ก็จะมีแบบพยื้อพะวงกับโปรแกรมคาราบาวที่จะชิงกับลิเวอร์พูลอยู่นะครับทำให้นิวคาสเซิลอาจจะไม่ได้ เต็มทีมมากในการเจอเวสต์แฮมคืนวันพรุ่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการโยนความกดดันไปให้พวกเขาได้ค่อนข้างดีเลยนะก็ตรงนี้เป็นจุดที่ดีสำหรับทางเชลซีที่ชนะใน week นี้ได้ไปนะครับ พูดถึงฟอร์มผู้เล่นรายตัวกันบ้างนะครับนอกจากคูคูริยาที่น่าสนใจแล้วเนี่ยวันนี้ผมว่า คนอื่นๆอย่างไคเซโดเอนโซผมว่าก็เป็นจุดที่ถ้าเป็นคนโดดเด่นรองๆลงมาเนี่ยผมก็จะให้2คนนี้นะครับที่ ครองตรงกลางเนี่ยแม้ว่าในแง่การตัดเกมจะไม่ดีแต่ในมิติการวางบอลทำเกมรุกเนี่ยผมว่าก็โอเคอยู่นะครับ ส่วนเกมรับประตูเนี่ยผมว่าก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับตรงเนี้ยยังคงปัญหาเดิมส่วนเกมรุกตรงโคพาวเมอร์เนี่ยก็ยังผมต้องบอกว่า ยังคงเป็นช่วงที่อาการหนักของเจ้าตัวต่อเนื่องนะครับช่วงฟอร์มตกเลยก็อยู่ที่ว่าประตูจะมาเมื่อไหร่ผมคิดว่าพาวเมอร์เนี่ยเดี๋ยวก็คงจะกลับมาเข้าร่องเข้ารอยเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ขาลงของเขาไปก่อนนะครับ เชลซีผมคิดว่าภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับซานโชวันนี้ก็โอเคนะครับความจริงน่าจะเรียกได้มากกว่า1จุดโทษด้วยอีกจุดโทษหนึ่งที่ในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับน่าเสียดายที่แบบผู้ตัดสินไม่ให้นะครับที่โคดี้ไปแฮนด์ลูกนี้ผมว่าก็ลุ้นได้เหมือนกันแต่ผู้ตัดสินไม่ให้อยู่ที่ดุลพินิจไปนะครับลูกนั้นก็ประมาณนั้น ส่วนทางเลสเตอร์นะครับวันนี้ก็ อาการเดิมนะครับผมรู้สึกประทับใจเพียงแค่หมัดเฮอร์มันเซ่นคนเดียวนะครับผู้รักษาประตูที่ดูจะ เป็นคนที่แบบถ้าสมมติเลสเตอร์ต้องตกชั้นไปปีหน้าผมว่าประตูคนนี้น่าจะไปเล่นแบบทีมระดับกลางๆหรือว่าค่อนล่างในทีมอื่นๆพรีเมียร์ลีกได้นะครับแต่ตำแหน่งอื่นเนี่ยผมรู้สึกว่า มีความเป็นเกรดแชมเปี้ยนชิพจริงๆณเวลานี้นะครับคือมันไม่มีหนทางเลยนะครับในแต่ละแดนแบบมืดมนไปหมดวันนี้ก็ยังคงเป็นหนังเหมือนเดิมจากพวกเขาอยู่นะครับ ก็คิดว่าคงจะต้องเขาดาวแล้วนะครับไปปั้นทีมกันใหม่หรือว่าต้องรอปาฏิหาริย์อย่างเดียวละสำหรับทางเลสเตอร์ในตอนนี้กับรุดฟานนิสเตลรอยนะครับผมว่ากลับมาค่อนข้างยากและห่างกับวูฟแฮมตันตอนนี้ก็6คะแนนนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ไล่ค่อนข้างยากเลยครับยังฟอร์มกันแบบนี้อยู่นะครับสำหรับการคุยหลังเกมพรุ่งนี้ก็คิดว่าภาพรวม2ทีมจบประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าหากใครฟังมาถึงนี้แล้วก็ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการคลิปต่อไปด้วยนะครับมีความคิดอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยรายการก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางทางด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ